ดูดวงชาวราศีธนู ดวงม้าผยองเกิดขึ้นในโชคชะตาใครอย่าคิดมีเรื่องด้วยบุญกุศลวาสนาอำนาจบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาเป็นคนที่จับอะไรเป็นเงินเป็นทอง ดวงชะตาตกตำแหน่งม้าผยองเขาเรียกว่ามุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวหาญและเอาจริงเอาจัง แล้วม้าผยองเกิดขึ้นในโชคชะตาชะตาชีวิตจะรับทรัพย์รวยโชคดวงสุขสมหวังดังใจหมายเพราะฉะนั้นจะทำอะไรก็แช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี พระราชาแห่งถ้วยจะบังเกิดขึ้นในโชคชะตาท่านจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินจะได้รับโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็ม การที่ท่านลื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำกับปัญหาต่างๆท่านจะมีความสุขมากๆยิ่งขึ้นไปอีก โชคชะตาของท่านจะได้ตัดสินใจอย่างเด็ดขาด เด็ดเดี่ยวห้าวหาญชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ ด้วยโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มมีการชิงไหวชิงพริบมีการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบาย เพราะฉะนั้นอยู่ให้เป็นโลกนี้มันโหดร้าย นะผมการใช้เล่ห์เหลี่ยมเป็นเรื่องปกตินะผมไม่มีเล่ห์เหลี่ยมอยู่ไม่ได้ นะผมเพราะฉะนั้น เจ็ดถ้วยบังเกิดขึ้นในโชคชะตาท่านจะได้ค้นพบได้เจอกับผู้คนเยอะแยะมากมายหลากหลายอาชีพ เจอผู้คนลักษณะแตกต่างกันเพราะฉะนั้นอยู่ให้เป็นครับ อยู่ให้เป็นอยู่ด้วยครับคุณงามความดีอยู่ด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เข้าข้างสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาดวงชะตาของท่านมีจิตใจที่อ่อนโยนจะนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนา รับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษามีดดาบปักลงมาเต็มตัว กระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นในหัวมีแต่เมฆหมอกในมือจับเงินไว้ในเท้าเหยียบเงินแทบจะทนไม่ไหวเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆเข้ามาประเดประดัง เราทุ่งข้าวเหลืองอลามเหลือกินเหลือใช้หารคู่เกิดความแช่มชื่นดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชคมีดปักตรงกลางใจกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้น ดวงชะตาตกตำแหน่งเป็นผู้ให้เพราะฉะนั้นยิ่งให้ท่านยิ่งได้นะครับยิ่งให้ยิ่งรวยยิ่งให้ยิ่งรับทรัพย์ นะครับผมการถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า พระราชาถือดาบประหัตประหารศัตรูหมู่มารปราบศัตรูให้เหี้ยนเตียน The Magician เกิดขึ้นในโชคชะตาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาเพราะนั้นท่านต้องคิดพินิจไตร่ตรองให้รอบคอบปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด ลงสุขสมหวังดังใจหมายลองสังเกตในโชคชะตาของท่าน เมื่อถึงเวลากาบุญกุศลวาสนาใครก็ฉุดท่านไม่อยู่แต่เวลาตกต่ำเบี้ยดิน จะมีเทพเทวดาเข้ามาช่วยค้ำชูทุกครั้งไป นะผมไม่ว่าจะเป็นเงินก้อนสุดท้าย ไม่ว่าจะเป็นสุดท้ายสุดๆแล้วจริงๆก็จะมีอะไรบางอย่างโดนบันดาลโดนจิตโดนใจให้ท่านรอดพ้นไปเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ The Sun บังเกิดขึ้นในโชคชะตาปักธงรอเตรียมตัวรับทรัพย์โดยโชคพลิกเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดี นะผมสิ่งต่างๆที่เข้ามาทำให้ท่านรู้สึกอึดอัดเบี้ยดินให้ท่านยูเทิร์นหันหลังกลับมาอย่าไปทำ นะผมเสียเวลาเปล่าบางครั้งมันเสียเวลาไม่ว่าจะไปศึกษาเล่าเรียนหาความรู้ก็ต้องเลือกวิชาที่เหมาะสม ไม่ใช่ศึกษาเล่าเรียนเป็น3ปี10ปี100ปีนะผมก็ไม่ได้อะไรนะผมจบมาทำอะไรไม่ได้ต้องเลือกสิ่งที่ใช่เหมาะสมสำหรับตัวท่าน นะผมการที่ท่านแบกภาระไว้อย่างหนักหน่วงต้องคิดพินิจไตร่ตรองให้รอบคอบว่าภาระนี้ยังแบกไหวอยู่หรือเปล่าถ้าแบกไหวให้แบกต่อไปเพราะว่ารายได้จะสูงเป็นพิเศษ ด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาการตัดสินใจอย่างน่ากลัวมันเกิดขึ้นกับตัวท่านแล้วเพราะฉะนั้นชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ คิดพินิจไตร่ตรองให้รอบคอบปีศาจหมู่มารมันคอยเข้ามาก้ำกายทำให้ท่านรู้สึกอึดอัดรู้สึกตกต่ำเบี้ยดินจะไปต่อมันไปได้ยากแต่จริงๆแล้วมันไม่ยากหรอกให้ท่านหลบหลีกซ่อนเร้น โลกนี้มันโหดร้ายอย่างนี้แหละ นั้นการที่ท่านตกตำแหน่ง2เหรียญสับสนงงงวยเอาแน่เอานอนไม่ได้ทำให้ท่านรู้สึกงงงวยกับทุกสิ่งทุกอย่าง ให้ท่านมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาพลิกเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดีได้มองการไกลถึงอนาคต ได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดมีดดาบปักเต็มหลังกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้น กับทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว Judgment เกิดขึ้นในโชคชะตาก็เรียกว่าเจ้ากรรมนายเวรเข้ามารุมเร้าเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานก็ต้องดูแล้วก็ต้องรู้ นะคนที่ทำให้ท่านเจ็บคือใครก็คนที่ท่านรักที่สุดนั่นแหละ นะก็เป็นใครตาสีตาสาจะทำให้ท่านเจ็บก็ช่างเขา เราไม่ได้รู้สึกกับเขาเลยแต่ถ้าเป็นคนที่ท่านรักมากที่สุดเนี่ยเพียงแค่เอ่ยวาจาน้ำตาท่านก็ร่วงไหลออกมาแล้วเพราะนั้นคิดพินิจไตร่ตรองให้รอบคอบฟ้าผ่า The Tower ไปเยี่ยงเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานแทบจะทนไม่ไหวทะเลาะวิวาทไงครับ โลกนี้มันโหดร้ายท่านอยู่ให้เป็นท่านควรที่จะต้อง ปกปิดซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตาอยู่กับทุกสิ่งทุกอย่างอยู่กับตัวเอง ครับดวงชะตาของท่านหลบหลีกซ่อนเร้นยังมีโอกาสนกน้อยจะนำพาซึ่งความประสมเร็จโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาตกตำแหน่ง The Moon ไปไหนใครรักสาวรักสาวหลงผู้ใหญ่รักโก้หลงพากันโสมนัสติดกับดักมนต์เสน่ห์มนต์จันทราดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชค โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็ม The Moon บังเกิดชะตาชีวิตพลิกเปลี่ยนแปรผัน นะผมเทพเทวดาฟ้าดินการประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายตกตำแหน่ง3เหรียญ นะผมเงินทองไหลมาเทมาประสบความสำเร็จเราต้องอยู่ให้เป็นนะครับ นะผมได้เงินมาก็เก็บปิดวาจาให้เงียบนะผมอย่าให้ผีสางมันรู้ว่าเรามีเงิน นะผมการประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มต้นเดี๋ยวสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะชี้นำทางพอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ชี้นำทางตรงนั้นแหละเป็นจุดเริ่มต้นที่จะทำนำพาซึ่งความประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้นเทพเทวดาจะเชื่อฟังสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ชี้นำทางเทวดาก็ไม่ช่วยเหลือ อัศวินขี่ม้าถือถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็ม ครอบครัวของท่านจะอยู่ร่มเย็นเป็นสุขทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ได้รับถ้วยทองได้เจอ partner ที่ดีได้เจอคนที่ใช่ถ้าไม่ได้เจอคนที่ใช่ดวงชะตาไม่เป็นไปตามวงล้อแห่งวัฏจักร เพราะนั้นถ้าท่านอยู่ตัวคนเดียวรู้สึกอึดอัดย่ำแย่ไม่ดี นะผมถ้าอยู่ตัวคนเดียวแล้วรู้สึกสุขสบายสุขสมสมหวังดังใจหมายก็ดีเพราะแปลว่าอะไรครับกำลังจะเปรียบเทียบให้ท่านฟังว่าในโชคชะตา ดวงชะตาแต่ละคนไม่เหมือนกันบางคนมันต้องอยู่กับบริวารเยอะๆไม่อยู่กับเยอะมันจะลำบากบางคนต้องอยู่คนเดียวมันถึงจะสุขสมสมหวังดังใจหมายแต่ละคนไม่เหมือนกันก็ต้องดูดวงให้ตัวท่านเอง ครับผมวงล้อแห่งวัฏจักรจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาเดอะสตาร์ส่องแสงบนจันทราแสงสว่างส่องมานะผมเทพเทวดาบนสวรรค์ชั้นฟ้าส่งมอบดวงแก้วมณีสมบัติโลกมนุษย์ เพราะฉะนั้นคิดพินิจไต่ตองให้รอบคอบปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดอยู่ให้เป็นโลกนี้มันโหดร้าย นะผมปัญหาต่างๆมันเข้ามาเข้าใกล้ตัวท่านแต่ถ้าท่านอยู่เป็นท่านจะดวงเหนือคนนะครับผมเทพเทวดาก็ฉุดท่านไม่อยู่ เราก็เข้ามาศึกษาผมดวงเหนือคนครับ นะผมการส่งมอบถ้วยทองรู้สึกเบื่อหน่ายกับทุกสิ่งทุกอย่างนะผมใครบางคนพยายามยัดเยียดนะครับความเป็นตัวตนที่ไม่ใช่ตัวตนของท่าน นะพยายามยัดเยียดพยายามทำให้ท่านรู้สึกอึดอัดพยายามบีบบังคับเหมือนคุมฝูงชนมันหมดแล้วนะหมดยุคแล้วหรือว่ายังมีอยู่ช่วยบอกหมอซันที นะผมการส่งมอบถ้วยทองจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านท่านจะได้เจอนะครับผมได้รักได้เจอได้ค้นพบได้เจอกับเพื่อนเก่า นะผมเข้ามาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาท่าน เพราะนั้นอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา นะครับถูกใจคลิปนี้กด Super Thanks Super Sticker ให้ค่าครูหมอซันได้นะครับให้ติปหมอซันได้ขอให้ท่านแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีนะครับค่าครูเป็นอะไรที่ นะครับมาตั้งแต่โบราณโบราณอยู่แล้วนะครับผมสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตากันนะครับสวัสดีครับ